แต่ไม่พูดแล้วอ่ะพอแล้วผู้ใหญ่โทรมาอ่ะแต่จะบอกว่า
ค่ะ
ดิจิตอล10,000
อืม
ถามว่ากู้มาดิจิตอลใช่โอเคเราสู้คุณไม่ได้แล้วตอนนี้คุณยังไงก็ดิจิตอลเดินหน้าแน่ๆดิจิตอลคุณต้องชนะ
อืม ยังไงก็ต้องออกมา
ต้องไงก็ต้องออกเพราะพูดแล้วว่าออกก็คือต้องออกออกไปเลย
ค่ะ อืม
ดิจิตอลออก และดิจิตอลมึงทำไมจะต้องมาจำกัดกัดความให้คนซื้อ
อืม
ถามว่า แม่ค้าขายลูกชิ้น
เออ
เอาฉันมีดิจิตอลฉันเอาเงินไปซื้อดิจิตอลเอาดิจิตอลไปซื้อเขาทำไมแม่ค้าถึงไม่สามารถที่จะเอาเงินสดจากดิจิตอลตัวที่ฉันซื้อมาใช้ได้เพราะว่าเขาขายดิจิตอล10,000ขายได้เนี่ยทุกคนซื้อ10,000เลย
อืม
เขาก็ต้องเอาหมื่นดิจิตอลไปซื้ออย่างอื่นกูถามว่าไม่ใช่ ฉันถามว่า
เออ
เขาอะ
มีเปลี่ยนคำ
ไม่ได้ต้องการ
เออ
เขาอะไม่ได้ต้องการใช้ดิจิตอลเขาต้องการเอาผลกำไรเป็นเงินสดไปจ่ายค่าตัดผมให้ลูกไปขายค่ารถนักเรียนไปโรงเรียน
เออ จ่ายค่าเทอม
ไปจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีที่พวกมึงสร้างให้พวกกูจ่ายเนี่ย
อืม